การจะทำในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ทำให้สำเร็จขึ้นมานั้น ทุกคนจะต้องมีความฝัน มีความพยายาม มันถึงจะสำเร็จนะครับ เป้เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่า อุปสรรคต่างๆ ที่เขาต้องเจอ มันเป็นเพียงกำแพง ที่เขาต้องก้าวผ่านไปให้ได้นะครับ และหนุ่มยอดกตัญญูจากจังหวัดฉะเชิงเทราผู้มีความฝัน เป้าหมาย ความพยายาม สิ่งเหล่านี้ อยู่ในตัวหนุ่มคนนี้นะครับ ที่จะพาครอบครัวก้าวผ่านมรสุมต่างๆ ด้วยแรงที่มีอยู่ เขาได้กลับมาฮึดสู้อีกครั้งกำลังใจนะครับ คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ ทุกๆกำลังใจจาก FC แฟนคลับ ทุกๆแรงเชียร์ ทุกๆคนที่ชอบน้ำเสียงของเป้ทำให้เขามาเติมเต็มความฝันอีกครั้ง เป้ได้ออกมาขอบคุณโดยระบุว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจจาก FC แฟนคลับแม่ๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีกำลังใจขนาดนี้ มาไกลขนาดนี้ คือเสียงของหนุ่มคนนี้นะครับ ที่เขาได้ออกมาโพสต์ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่าน เพราะทุกท่านนะครับ คือแรงพลังสำคัญที่คอยผลักดัน ที่คอยเชียร์เขาอยู่ คอยชมการร้องเพลงของเขาอยู่ทางบ้านนะครับ แทบทุกจังหวัดของเมืองไทย ผ่านรายการดวลเพลงชิงทุน และหลังจากที่เป้ร้องเพลงจบ กรรมการก็จะมีคำติชมให้กับเป้ให้ได้ไปพัฒนาตัวเอง และทุกครั้งนะครับ คณะกรรมการที่ชูป้ายเสียงจาก FC แฟนคลับที่อยู่ทางบ้าน ดังอย่างกึ่งก้อง เป้อาจจะมองไม่เห็น แต่เป้รับรู้ได้ว่าทุกคนเชียร์เขาอยู่ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ เสียงการตอบรับจากแฟนๆ ที่ส่งผ่านข้อความ คือสิ่งยืนยันว่า แฟนๆ รอดูความสำเร็จของเขาอยู่ ปลายฝันคงอีกไม่ไกล เป้คงไปถึงอย่างแน่นอนนะครับ รักษามาตรฐานซ้อมให้หนักกว่าเดิม ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ และดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คือสิ่งสำคัญ หัวใจสำคัญ ทุกบทเพลง ทุกถ้อยคำที่ออกมา ผ่านเสียงเพลง คือสิ่งชี้วัดว่าเป้จะได้ไปต่อหรือไม่ในรายการนะครับ เอาใจช่วยเป้ด้วยนะครับ และแอดเห็นเป้ในรายการดวลเพลงชิงทุน เป้ก็คือแบบอย่างของอีกหลายๆคนที่กำลังท้อ ให้ได้กลับมาฮึดสู้อีกครั้งนะครับ อย่าท้อ อย่าสิ้นหวัง ตราบใดที่เรามีลมหายใจ และสู้ก้าวต่อไปนะครับ ใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่นำกลับมาใช้ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วจะประสบความสำเร็จ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ และคุณผู้ชมนะครับก็ยังสามารถติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับเป้ ได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ใน NSP 198 รายงานสดทุกความเคลื่อนไหว สวัสดีครับ